สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ เลิกงาน เลิกออกจากงานเรียบร้อยก็มาเดินป่าอากาศบริสุทธิ์สดชื่นหน่อยนึงค่ะ อากาศสูดบริสุทธิ์หน่อยนึงพี่น้องฝนมันตกดูต้นไม้สวยนะ มันโดนน้ำแล้วมันเป็นสีดำค่ะพี่น้องค่ะต้นไม้ โดนน้ำแล้วเป็นสีดำดูสิคะพี่น้อง แดดมาร่ำไร แดดมาร่ำไรเลยค่ะพี่น้องค่ะสวยนะพี่น้อง ก็ขับผ่านมาจากในป่าก็เลยมาแวะป่าหน่อยนึงค่ะ เดินให้มันสดชื่นค่ะพี่น้องดูโอ้ยงามจังเลยไปเดินไปเรื่อยๆค่ะ เดินไปดูเรื่อยๆสวยมากเลยเขียวจะอุ่มแตกต่างจากหน้าหนาวเลยนะคะพี่น้องค่ะ เขียวจะหุ่มแดดร่ำไรอย่างนี้อากาศดีมากเลย 18-19 องศาค่ะพี่น้องค่ะ ตรงนี้ต้นดอกแคเนี่ยสองต้นเนี้ยต้นดอกแคฝรั่งต้นดอกแคที่เนเธอร์แลนด์นั่นแหละค่ะ ดอกมันกินได้ค่ะพี่น้องค่ะ แกงส้มไก่เจียวนู้นดอกมันดกอุ้ยต้นใหญ่มากเลยข้างบนน่ะส่องให้ดู แต่ข้าวนกนาไม่ชอบกินนะเพราะว่ากลิ่นมันหอมเกินค่ะพี่น้อง กลิ่นมันหอมเกินค่ะ นี่เลยค่ะ ตรงนี้มีแต่ต้นดอกแคเยอะแยะค่ะพี่น้องค่ะอุ้ยงามมากเลย 3-4 ต้นนะคะพี่น้อง ดูสิคะพี่น้องค่ะ ป่าน่าเดินอะสดชื่นมากเลย ดูสิคะพี่น้องค่ะสดชื่นอะมันเขียวมันสดชื่นอากาศดีอะเดินมาถึงจุดชมวิวค่ะพี่น้องสวยมากเลยตรงนี้ สวยมากเลย มองไปไกลไกล มีต้นไม้หลากหลายค่ะมีต้นสนด้วยต้นอะไรด้วยค่ะพี่น้องค่ะ สวยนะพี่น้องเนี่ย จุดชมวิวเดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆค่ะ เดินไปดูดอกไม้ตรงโน้น ช่วงนี้มีดอกไม้นี้ค่ะพี่น้องค่ะดูสิสวยสวยมันหอมดอกไม้เนี่ยมันหอมทุกดอกทุกชนิดเลยอ่ะดูสวยมากค่ะพี่น้องดูสิคะดูสิคะเป็นพวง เป็นพวงเริ่มบานค่ะ ยังบานไม่หมดค่ะ อุ้ยงาม งามค่ะพี่น้องดูสิคะดูสิคะ งามมากเลยหอมมากเลยนู่นนู่นข้างทาง หอมมากเลยค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ยงามค่ะ สวยหอมมากเลย <laughs> สดชื่นกับดอกไม้ป่าข้างทางค่ะพี่น้องขาสวยมาก เยอะมากเลยมันหอมอ่ะ หอมมากเลยค่ะพี่น้องขา หอมมากเลยดอกไม้นี้ช่วงนี้เป็นดอกไม้นี้ค่ะ ดูสิคะ หอมมากเลย ยิ่งอากาศดี ฝนตกเนาะ ฝนตก ดอกไม้นี้มันเริ่มบานค่ะ เริ่มบาน มันยังไม่บานหมดค่ะ พี่น้อง กลับจากทำงาน หลบจากทำงานเรียบร้อย ไปเดินแต่ในป่า สูดอากาศบริสุทธิ์ แต่พี่น้องเห็นนั่นแหละค่ะ ก็เลยถึงบ้านแล้วมาแกง นี่แกงปีกไก่กับปาปริก้ากับสีเขียว สีแดงค่ะ กินหรอย ผัดเผ็ดค่ะ ผัดเผ็ด ผัดเผ็ดปีกไก่ ตึงเนี่ยผัก กินผักอีกหนึ่งกัน <laughs> มีใบมิ้นท์นั่น ใบมิ้นท์กับใบอะไรอะ ยาวๆ นี่กุยช่ายเหรอ มีโรเซ่แก้วหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> มีแก้วหนึ่งตอนบ่ายๆ ค่ะ เนี่ยมาค่ะพี่น้องกินข้าวด้วยกันค่ะ พี่น้องหวัดดีค่ะ หวัดดีเป็นทางการค่ะพี่น้องค่ะ พี่ Khawnorkna ชวนมากินข้าวค่ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกๆ คนทั่วโลกเลยนะคะ อันเป็นที่รักเลยนะ เข้ามาแลช่องพี่ Khawnorkna กันนะคะ แล้วก็ก่อนอื่นเดี๋ยวพี่ Khawnorkna ขอบคุณมากๆ เลยนะพี่น้อง ขอบคุณที่ว่าเข้ามากดติดตาม กดไลค์ ให้กำลังใจพี่ Khawnorkna ฝากช่องของพี่ Khawnorkna ช่องน้อยๆ นี่กันนะพี่น้องค่ะ นั่นแหละมากินข้าวกันตาขนาด แกงผัดเผ็ดปีกไก่ ใส่ปาปริก้า ปาปริก้านั้นมันไม่เผ็ดนะ มันไม่เผ็ด ตึงแต่ใส่ปาปริก้า ตึงมากินข้าวเนี่ย เตี๋ยเห็นแหละกะเดียวแหละมากินข้าวกันค่ะมา <laughs> ข้าวมันไม่ต้องกินมากแหละ <laughs> มาพี่น้องกินข้าวกัน ปีกไก่ <laughs> หรอยโย หรอยโย พี่ Khawnorkna ชอบใบมิ้นท์ ใบมิ้นท์นี่กินเจ้าว่ามันหรอย มันหอม มันพี่น้อง ใบมิ้นท์มันกินกับข้าวนะเจ้าว่า แล้วแต่ก็ชอบ ไม่ชอบเลยนะพี่น้อง พี่ Khawnorkna ชอบใบมิ้นท์ ว่าไม่เผ็ดว่าพี่น้อง หรอย หรอย เผ็ดนั่นแหละ เผ็ดนั่นแหละทีหนึ่ง แบบเครื่องแกงอะนะ เครื่องแกงอันเผ็ด พี่ Khawnorkna เจอเครื่องแกงของพัทลุงมา เครื่องแกงโบราณจัด มันหรอยปรือพี่น้อง โอ้แม่เอ้ย ได้แรงจัด <laughs> มันเผ็ดนะ มา มา นี่มาชน มาชนค่ะ ชนกับพี่ Khawnorkna นี่ ชนแก้วค่ะ <laughs> เผ็ดได้แรง มันเย็นได้แรง ถึงออกไม่หวานมากแล้ว มันรสชาติตรงกลาง ไม่หวานกับไม่ฝาดมาก หรอย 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 <laughs> พี่น้องกินข้าวเสร็จแล้วค่ะ อิ่มเลยโตเก่า นั่นแหละ <laughs> นั่งแหลงกันแล้วแหละ กินข้าวเสร็จแล้วพี่น้อง อันแหละไปถึงไหนแล้วล่ะพี่น้องคะ <laughs> เชื่อมกล้วยเชื่อมจิต ครอบครัวเชื่อมกล้วยเชื่อมจิตกับพี่น้อง อันแหละซูมกันไปถึงไหนแล้วอะ วิปัสสนา วิปัสสนากรรมฐาน <laughs> นั่งสมาธิ หมายถึงซูม ซูมกันไปถึงไหนแล้วนะพี่น้อง อันแหละพี่น้องคะ ที่สุราษฎร์นั่นนะ ที่สุราษฎร์นั้นก็มีอะไรอะ สวนโมกข์แล้วนะ ที่ปฏิบัติธรรมมัน ว่าเย็นบายอย่างแรงเลยนี่ พี่ Khawnorkna นั้นไปตอนที่อย่างเมื่อก่อนอย่าง อุ้ย ตอนโรงเรียน เรียนอยู่มัธยม มันครูก็พาไป ว่าร่มบาย ตอนนั้นพระพุทธทาสนั่นนะ ยังมีชีวิตอยู่เลยตอนนั้นนั่น ว่าบายอย่างแรงเลยนี่ ถึงตอนนั้นพี่ Khawnorkna ก็เห็นพระพุทธทาสกันแล้วตอนนั้นนะ ท่านเที่ยวเดินอยู่นะ แบบว่าเราไปกับโรงเรียนนั่นพี่น้อง ถึงนั้นเลย ถึงนั้นเลย นั่นแหละพี่น้องค่ะ นั่นแหละพี่ Khawnorkna ว่า ถ้าเรา โบเรานะ อีไปเชื่อนู่นเชื่อนี่เชื่ออะไรๆ นะพี่น้อง ต้องคิดพิจารณานะ คิดพิจารณาให้ดีนะ อีไปเชื่ออะไรว่าคนเขามาหลอกลวง ไม่เอาตังค์นะ บางคนนะ อยากมีดากทำอะไรง่ายๆ อยากเอาตังค์ไปหลอกลวงคนอื่น หรือว่าเราต้องคิดให้ดีแหละพี่น้อง จริงไหมอะ ว่าไอ้นั่นเป็นจริงไหม ไอ้นี่เป็นจริงไหม แต่ว่าในอะไรอะ ในพระไตรปิฎกนะพี่น้องนะ เราต้องคิดให้ดีเลยนะ ถ้าว่าเราไปปฏิบัติธรรมหรือว่าอะไร เราก็ไปสวนโมกข์ก็ได้ จริงไหมอะพี่น้อง หรือว่าไปแถวๆ อะไรอะ แต่ว่าหลวงพ่อชาแถวนั้นก็ได้นะพี่น้อง ว่าไหมอันเนี้ย แต่เมืองนอกก็มีแล้ว แต่อังกฤษก็มีแล้ว วัดหลวงพ่อชาอันพี่น้อง อันแหละพี่ Khawnorkna ว่าต้องคิดพิจารณาให้ดี ไม่ใช่ไปฟัง ไปฟัง พี่น้องคิดว่าพรือ คนเรามันเต้ มันเต้ไปเนาะ ข่าวราวไปเรื่อยเลย ไปฟ้อง ปม. ฟ้องอะไร อุ้ย ไปฟ้องเขาทั่วหมดเลย ถึงคนต้องแลดีๆ ว่าเขาปกติไหมนะ พี่ Khawnorkna ก็ว่าไม่ใช่ตัวเองว่าดีถึงไหน เราต้องพิจารณาว่าเขาปกติไหม ครอบครัวเขาเป็นคนปกติไหม อะไรปะนูปะนี้ ถ้าเต้ไปปะนั้น เหมือนกับว่าคนว่าอีปกติพรือแล้วอะ ก็ปะนั้นไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยแล้ว แบบว่าปันพรือ เต้ไปเรื่อย คือว่าเหมือนกับว่า เต้ไป แก้เขินแล้วแหละปะนั้น นั่นเพราะว่าตัวเองทำแบบว่ามันเป็นเรื่องไม่จริง อันพี่น้อง อันแก้เขินแล้วแหละเต้ไป พี่ Khawnorkna ว่าหั้นแหละนะ ถึงกันก็ นั่นแหละ ถ้าเราไปเชื่อไอ้ไหรปะเนี่ยนะ ถ้าเราไปบูชาไอ้ไหรสักสิ่งนะ เราต้องคิดให้ดีนะพี่น้อง เราต้องคิดให้ดีหั้นแหละ ถึงกับคนเราถ้าไม่ได้เรียน เด็ก 8 ปี 9 ปี หรือว่า 10 ปี หรือว่า 7 ปี 5 ปี เขาไม่ได้ไปเรียนเกี่ยวกับธรรมะมาเลย แล้วมันอีแหลงเป็นพรือพี่น้อง อันแหละถึงตอบคำถามว่าวิปัสสนากรรมฐานหรืออะไรที่เขาถามมานะ แต่สำนัก ปม. เขาไปถามว่าไอ้นั่นหมายถึงไอ้ไหร หมายถึงซูม บ้าแล้วพี่น้อง บ้าแล้ว แล้วก็หมายถึงซูมปะนั้น กาดอุ่นแล้ว แล้วพี่ Khawnorkna ว่า อันแหละพี่น้อง อันแหละ อดไม่ได้ละว่ามาแหลงแบบว่า พี่ Khawnorkna ตอนนี้เขารู้เรื่องธรรมะเขาแล้ว พรือพี่น้องว่า เพราะว่าคนที่ว่าโบสถ์ที่เหมือนอะไรอะ มหาไพรวัลย์ไรที่เขาจบเปรียญ 9 นะ ถึงเขามาเที่ยวแหลงอยู่ทุกวัน ถึงสำนักงานทนายความอะไรก็เขามาแหลงอยู่ทุกวันนะ เขามาแหลงอยู่ ถึงพี่ Khawnorkna ก็ได้เรียนไปกันเจ้าวะ <laughs> ไม่ใช่รู้เรื่องอะไรกันนี่ พี่ Khawnorkna เลยก่อนนะนะ ถึงพอเกิดเรื่องนี้ขึ้นเจ้าว่านะ มันเป็นขั้นตอนพี่น้อง อันแหละ ถึงกับพี่ Khawnorkna อยากมาแหลงว่าไปเชื่อไปไหรอะไร อยากมาคุยกันนะนะ ไปเชื่ออะไรอะไร บูชาอะไรพันนั้นเลย เราต้องคิดพิจารณาให้ดีเลยนะ พี่ Khawnorkna ว่า ไอ้ไหรอะคนพันนั้น คนบ้าขาดอุ่น เตะก้าวร้าวไปเรื่อย บ้าแหลงเหมือนคนบ้า เป็นผีทะเลไปเรื่อย บ้าแล้วพันนั้น ถึงเด็กกันก็ไม่ใช่รู้เรื่องไอ้ไหรหลาว พี่น้องไม่ได้เรียนไอ้ไหรมาที เกี่ยวกับเรื่องธรรมะนะ ไม่รู้ไปเชื่อพรือ คิดให้ดีๆ นะพี่น้อง อันแหละพี่ Khawnorkna นะ <laughs> กินข้าวเสร็จแล้ว ถึงกันก็แบบว่า พี่ Khawnorkna ว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่ ถึงก็เลยนั่นแหละว่า ก็มาคุย ชอบคุยกับพี่น้องไง กะนั้นพี่ Khawnorkna ไปก่อนแล้วนะ ไปก่อนแล้ว ต่อเดี๋ยวรบกวนพี่น้องมากเกินแล้ว เวลามันคลิปมันยาวเกินแล้ว ถึงพันพรือกับพี่ Khawnorkna ฝากช่องน้อยๆ ช่องนี้ของพี่ Khawnorkna กันนะคะ พี่น้องขา ทุกคนและฝากกัน ถึงกะพันพรือก็กดไลค์กดติดตามให้พี่ Khawnorkna กันนะ ถึงกะเจอกันใหม่หลาวเลย เจอกันใหม่หลาวคลิปหน้าหลาวนะ เจอกันคลิปหน้าหลาวนะคะ ขอบคุณมากเลยนะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีนะ